นักร้องหนุ่มโพสต์อยู่ดีๆก็โสดหลังแต่งนางเอกดัง งานนี้ชาวเน็ตเม้นรัว เป็นคู่รักคนบันเทิงที่น่ารักมากๆ สนับสนุนและอยู่ข้างกันมานานหลายสิบปีสำหรับบอย พีชเมกเกอร์ หรือบอยอนุวัฒน์สงวนศักดิ์ภักดี และภรรยาคนสวย เจี๊ยบพิจิตตรา และล่าสุดก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่ในรายการ The Wall Song ร้องข้ามกำแพงกับเทปสุดพิเศษที่ได้แจ็คสันหวังมาเซอร์ไพรส์ซึ่งบางช่วงบางตอนของรายการเจี๊ยบพิจิตตราได้เอ่ยบอกแจ็คว่าบอกเขาทีพี่ยังไม่แต่งงาน งานนี้หนุ่มบอยทนไม่ไหวโพสต์คลิปดังกล่าวกลาง ไอ จี พร้อมแคปชั่นสุดพีคว่า แฮชแท็ก ตำนานอยู่ดีๆก็โสด แอท เจี๊ยบ underscore พิจิตรา แฮชแท็ก save บอยต้องมานะครับ แฮชแท็ก The Wall Song หนึ่งร้อย อี พี Celebration Party แฮชแท็ก ร้องข้ามกำแพง แฮชแท็ก The Wall Song แฮชแท็ก ความเจี๊ยบท่ามกลางเพื่อนๆคนบันเทิงและแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์แซวสนั่นพร้อมแฮชแท็ก save บอยกันรัวๆ